ไม่มีเสียงเลยดาเนีย ดาเนียขอเสียงหน่อย ดาเนียขอเสียงหน่อย ดาเนียฟักทีเย ปุกูฟักทีเย อะไรเดอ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  เดอเดอ เหนื่อยอะ ต้นหมึก เหนื่อยก็พักเนอะ เหนื่อยก็พัก ไม่มีเสียง <laughs> คนมันเหนื่อยอะปานี้คนมันเหนื่อย เดี๋ยว ไป